สวัสดีปีใหม่นะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะเฮงรวยๆทุกคนเลยนะคะ ในทีมงาน TJ-Club แต่งรถนะคะ ติดตั้งชุดแต่ง Xpander ชุดนี้นะคะ ดี เก้า นะคะ งาน Tithum นะคะ ชุดนี้ ไม่ผิดหวังนะคะ สเกิร์ตหน้าพร้อมไฟ daylight นะคะ รูปแบบนี้จำลองมาจากปาเจโร่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ pattern เดียวกันเลย ไฟ daylight หน้านะคะ สีขาวนะคะ สองจุดแบบนี้นะคะ สวยงามลงตัวนะคะ ชุดนี้ชุดใหญ่นะคะ มีคิ้วล้อด้วยนะคะ คิ้วล้อดำด้านแบบนี้นะคะขอดำเงานะคะดำเงา สเกิร์ตข้างนะคะ ตัดดำ รถลูกค้าสีบลอนด์ยูยี่ห้านะคะ ชุดนี้ วี ไอ พี มากนะคะ คุ้มค่าการรอคอยนะคะ สเกิร์ตหลัง Tithum ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตัดดำนะคะกับโครเมียมนะคะ มีไฟ แล้วก็ตัว Tithum โลโก้นะคะ ตัวนี้นะคะ แถมพิเศษนะคะ สนใจชุดแต่งนะคะ จองเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า เก้า นะคะ ขอบคุณนะคะ